สวัสดีค่ะคลิปนี้เอาลาวเศรษฐกิจมาฝากนะคะอีก1ชั่วโมงกว่านะหวังว่าจะไม่ช้าเกินไปเนาะอาจารย์ไม่ได้ทำเพราะว่าคิดว่ามัน ว่าจะไม่ทำอะค่ะ มันไม่มีคนติดตาม แล้วก็เขาไม่ได้อยากซื้อแต่เขาไม่อยากซื้อลาวเศรษฐกิจหรือคนไม่อยากดูว่างั้นเถอะนะคะเขาดูแต่ไทยกับลาวอาจารย์เลยไม่ค่อยทำนะคะ เอาคลิปนี้มาฝากนะเผื่อมันเข้าเนาะมีเข้ามีหลุดเด้อนะคะรูดไว้สักบาทหนึ่งก็ได้นะคะ9กับ7นะคะลาวเศรษฐกิจอีกชั่วโมงกว่าๆนี่แหละค่ะจะออกนะคะ ก็บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะอาจารย์ทำอะไรแปลกๆเงี้ยหุ้นต่างๆเดี๋ยวจะเอามาฝากถ้าอาจารย์ คือสุขภาพถ้าสุขภาพมันโอเคแล้วอากาศไม่ร้อนเกินไปอาจารย์ทำให้เรื่อยๆค่ะนะคะทั้งน้อยด้วย มีเข้ามีหลุดนะให้เข้าใจด้วยนะคะตาม